สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Hurtworld นะครับ ซึ่งอันนี้จะเป็นการอัป patch ใหม่นะครับของเกม Hurtworld นะครับ ครั้งที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้เหมือนกัน นะครับ แต่ว่าการอัป patch ครั้งนี้นะครับก็เพิ่มของขึ้นมาเยอะเลยนะครับ อย่างแรกก็คือ ปืนนะครับ ปืนเนี่ย ปืนพกนะครับ ซึ่ง <laughs> ความแรงเนี่ยมันแทบจะไม่แรงเลยนะครับ ก็คือ 17 หมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะยิง player หรือว่าจะยิงพวกสัตว์นะครับ มันจะลด 17 อ่ะ 17 damage นี่ครับ เดี๋ยวจะไปพิสูจน์ดูกันนะครับ แป๊บหนึ่ง แล้วก็ใช้อะไรนะ อันนี้หรือเปล่าไม่รู้จำไม่ได้แฮะ แล้วก็มันหมู เอามา craft ครับเป็นลูกกระสุนปืนก่อน นี่ ครับสัก 15 นัดก็พอแล้ว แล้วก็ มีของ drop ใหม่ด้วยนะครับ เอ้ย มีของใหม่ด้วยนะครับ อย่างเช่นกระเป๋านะครับ กระเป๋านี่กระเป๋า หนังหมูนะครับ มีหนังหมูเน่ากับหนังหมูแบบธรรมดานะครับ มันจะเพิ่มมาแถบนึงครับผม จะเพิ่มมา 5 ช่อง นะครับ แล้วก็มันไม่ต่างกันเลยนะครับ ไอ้หนังหมูแบบเน่ากับหนังหมูแบบธรรมดาเนี่ยนะครับ มันแทบจะไม่ต่างกันเลย เพราะงั้น จะ craft แบบไหนก็ craft ได้เลยนะครับ แล้วก็หมวก นะครับ มีหมวก ที่เดินลุยเมืองหิมะได้นะครับ ในโซนเมืองหนาวได้ <laughs> กับโกนหัวโล้น แล้วก็นี่ครับเป็นหมวกเดินในทะเลทรายนะครับ แป๊บหนึ่ง โกนหัวโล้นเนี่ยมาสาธิตดูครับ ใส่เนี่ย <laughs> อย่างกับผู้เฒ่าเต่า โอ้โห นะครับ อันนี้มันคล้ายๆหนวดหรือเปล่า แต่มันไม่ใช่หนวดครับ มันเป็นหน้ากากครับ เป็นหน้ากากกระต่ายนะครับ ชื่อชิกิเมสนะครับ ชื่อซะน่ารักเชียว ชิกิ โอเค ชิกินี่มันหมาป่าหรือเปล่า คุ้นๆอยู่นะ ไม่รู้เหมือนกันแฮะ โอเค ช่างมันเถอะ นี่เอาไปเก็บก่อน โหลดปืนพกก่อนนะครับ ตอนนี้เสียงปืนพกมันยัง bug อยู่นะครับ ก็คือการ reload เนี่ย เสียงมันยัง bug อยู่นะครับ แล้วก็ มีกับดักด้วยนะครับ กับดักนี่ กับดัก แล้วก็เพื่อนผมนะเขาบอกว่าอันนี้เนี่ย ถ้าเกิดเอาไปวางไว้บนถนนเนี่ย แล้วก็มีรถผ่านมาเหยียบเนี่ย มันก็จะระเบิดนะครับ คนเนี่ยตายเลยนะครับ ตายแบบว่าตายคารถเลยอะนะ มันแรงมาก ไอ้ระเบิดเนี่ย นะครับ แต่ว่ารถมันไม่พังนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นพิษครับผม ก็คือเหยียบปุ๊บเนี่ย พิษเนี่ยจะเต็มหลอดนะครับ แต่ว่าเลือดจะลดครึ่งหนึ่ง นะครับ อาจจะยังไม่ตายนะครับ แล้วก็อันนี้ผมไม่รู้ว่ามันใช้ยังไงนะ แต่ว่าไอ้เมล็ดสีดำเนี่ยเป็นเมล็ดส้มสีดำนะครับ การจะได้มันก็คือเอาเมล็ดเนี่ยไปใส่ไว้ในกล่องที่มันอยู่ในเขตกัมมันตรังสีอ่ะ ก็คือกล่องเนี่ยเราต้องเอาไปวางในเขตกัมมันตรังสีอะผม แล้วก็ เอาเมล็ดส้มไปใส่เอาไว้ในกล่องนะครับ แต่ว่าผมไม่รู้ว่าไอ้กับดักนี้มันใช้ยังไงนะ เพราะมันวางไม่ได้วางแล้วหาย หรือว่ามันอาจจะเป็นบั๊กอยู่ก็เป็นได้ครับ ผมก็ไม่แน่ใจนะ ช่างมันเถอะ โอเคมาพูดเรื่องหน้ากากเลยกันนะครับนี่หน้ากากภูมิใจนำเสนอ หน้ากากนกหมูหน้ากากหมูนี่ผมมีอยู่2ชิ้นนะครับแต่ว่าผมให้เพื่อนไปชิ้นหนึ่งแล้ว กวางนี่จะหาง่ายหน่อย แต่ว่าถ้าเกิดโดยรวมแล้วเนี่ยหน้ากากก็ยังถือว่าหายากอยู่นะครับ แล้วก็นี่เลยครับหน้ากากสีแดงนี่ก็หายากยิ่งเยตินี่ยิ่งแล้วใหญ่ครับเพราะมันค้ายากอยู่แล้วด้วยไง แล้วมาแบบ <laughs> หน้ากากมันก็หายากอยู่แล้วอะ แล้วเยติมันยิ่งค่ายากอีกต่างหากก็ double ยากไปเลยครับ เดี๋ยวเราจะลองไปใส่หน้ากากกันดูนะครับโดยที่ว่าเราต้องมองเห็นด้วยก็คือไปนั่งอยู่บนรถนะครับนี่เขาโจรใส่หน้ากากนก สีดำครับนี่ก็เท่อยู่นะหน้ากากนกเนี่ยแล้วก็หน้ากากหมูครับนี่ครับเห็นป่ะครับดูเถื่อนๆดีส่วนหน้ากากกวางนี่ก็โคตรเท่อะอย่างกับแบบ ยมบาลก็ไม่ปานเลยโผล่มานะครับดูแด โคตรเท่ หน้ากากเยตินี่ อย่างกับโจรปล้นแบงค์ใส่หน้ากากมา หน้าบอกบุญไม่รับเลยแถมเย็บซะเสียโฉมเลยอะเย็บซะแบบดูไม่ได้อะนะครับถ้าเกิดจะเย็บซะขนาดนี้นะ แล้วก็อันนี้โคตรเท่ นะครับ มันสีแดงด้วยไงแล้วก็มันมีจงงอยปากอะโผล่มาครับโคตรเท่ และอันนี้เลยครับอย่างกับเจ้าชาย นะครับเจ้า <laughs> เทพบุตรสุดหล่อโกนหนวดออกแล้วมันโคตรเท่ นะครับคือแบบประมาณว่า หนุ่มโรคจิตนะครับใส่หน้ากากแล้วก็ไปแบบเดินตามผับคาบาเล่ เป็นผับเกย์ ง่ายๆคือหน้ากากหายากหมดนั่นแหละครับ เพียงแต่ว่า มันก็ขึ้นอยู่กับสัตว์ด้วยครับผมว่าไอสัตว์ตัวนั้นเนี่ยมันจะ หาได้ยากหรือว่าหาได้ง่ายนะครับอย่างกระต่ายเนี่ยหาง่ายครับผมแต่ว่า ฆ่ายากหน่อย <laughs> เพราะว่ามันไวครับส่วนเยติแทบจะไม่ต้องพูดถึงเรื่องความยากนะครับทั้งหายากแล้วก็ทั้งฆ่ายากด้วยแถมโดนตบนี่ก็ตายง่ายอีกต่างหาก <laughs> แบบ double เลยอ่ะนะ double rare แล้วต่อไปผมจะไปได้สีขาวครับผมนะครับสีขาว โอเคเก็บไว้ก่อน แล้วก็สัตว์อีกชนิดหนึ่งครับที่อัปเดตใหม่เข้ามาในเกมเนี่ยมันจะเป็นคล้ายๆกับมดแล้วก็ผึ้งอ่ะ นะครับ ผมนับว่ามันเป็นมดละกันนะเป็นมดบินได้ นะครับ และผมก็ยังไม่เคยเจอมันเลยนะครับแต่ว่าเคยเห็นมีคนโดนมันฆ่านะแต่ว่ายังไม่เคยเจอมันเลย ซึ่งก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอยู่ตามเขตไหนนะ เพราะงั้นถ้าเกิดใครรู้เนี่ยแล้วก็ใครเคยเจอเนี่ยก็ช่วยเม้นบอกด้วยละกันนะครับ เดี๋ยวขอย่างเนื้อกินก่อน แล้วก็ไอชิ้นนี้นะครับผมได้มาจากนกนะครับยิงมันจะ drop ยากหน่อยนะครับแต่ว่าเห็นเพื่อนผมว่าเนี่ยให้ยิงประมาณแถวๆที่มันเป็นตุ่มอ่ะ ซึ่งตุ่มตรงไหนผมก็ยังงงเลยเนี่ยตุ่มตรงไหนแหวะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เฮ้ย เราเข้าไปในโดมก่อนดีกว่าครับ เผื่อจะเจอสายไฟ จะได้เอาไปคราฟเป็น C4 นะครับ แล้วก็ไปบึ้มบ้านคนที่ว่าผมคิดว่า มันน่าจะมีทรัพย์สินเยอะ ทรัพย์สินเยอะ แล้วก็ปล้น นี่แหละครับ เป็นกิจกรรมหลักเลย กล่องไม่ drop แฮะ หมู เฮ้ยได้หน้ากากหมูวิ่สุดยอด อาจจะฟลุกได้มานะครับ ฟลุกได้มา เพราะปกติมันหายากมาก นะครับ ไม่เชื่อลองไปหาเองดูครับผม โอ้ยวิ่งก่อน นี่แน่ ช็อตช็อตช็อต โอ้ย นี่ได้หน้ากากหมูมาแล้ว โอเค กลับมาถึงบ้านแล้ว โอ้ย กว่าจะเดินกลับมาได้นี่ลำบากลำบาก พิมพ์โฮมกลับบ้านก็ได้นี่หว่า ลืม ช่างมันเถอะ ไหนๆก็เดินมาแล้ว มาย่างเนื้อกินก่อนนะครับ สักชิ้นสองชิ้นก่อน โอเค ส่วนเนื้อพวกนี้ก็เอาไปตากครับ เอ้ย ไม่ใช่ตาก เอาไปแช่แข็ง นะครับ ตอนนี้เสียงผมอาจจะแบบตะกุกตะกัก แล้วก็แบบว่าขาดช่วงตอนนี้ก็ตีสี่กว่าแล้วนะครับ ก็เลยอาจจะสมอง reload ไม่ทันนะครับ reload คำพูดอะไม่ทัน นะครับ ก็บวกกับเป็นหวัดด้วยนะครับ เป็นหวัด เนื่องจากตอนนี้ที่บ้านผมก็ยังฝนตกอยู่นะ ตกได้ตกดีจริงฝนนะครับ โอเค กินก่อน นะครับ แล้วก็ไอด้วยครับ ไอ พอไอปุ๊บแล้วก็เจ็บคอครับ I love you โอเคครับ สำหรับเกม Hurtworld Part นี้นะครับ ก็อาจจะสั้นไปหน่อยนะครับ เพราะว่าผมแค่มา พูดถึงเรื่องการอัปเดตของเกมนะครับ เพราะงั้นก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ บาย